สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะแอดมินก็มีลายสับปะรดจะมาสอนนะคะทุกคน นี่ค่ะก่อนอื่นนะคะ เราจะเริ่มตรงนี้ก่อนนะคะนี่ค่ะ แถวนี้ก่อนนะ สำหรับไซส์นี้นะคะจะเป็นไซส์ M นะคะ แล้วก็สับปะรดนะคะมีทั้งหมดนี่ค่ะแอดมินจะเรียกแบบนี้เป็นสับปะรดนะคะ นี่ค่ะแบบนี้นะแอดมินจะทำทั้งหมด14 ลูกนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะนี่ค่ะแอดมินเริ่มได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวแอดมินจะมาสอนวิธีถักนะคะ นี่ค่ะ ก็จะทำห่วงรอบคอก่อนนะคะ จะมีทั้งหมดนะคะ28ห่วงนะคะนี่ค่ะห่วงแบบนี้ แบบนี้นะคะเนี่ยแบบนี้แบบนี้มี28นะคะ ครึ่งหนึ่งของ28ก็เป็น14นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อุปกรณ์ก็มีนะคะเป็นไหมคอตตอนนะคะเทียบเท่าเบอร์20นะคะ แล้วเข็มแอดมินก็ใช้เบอร์2ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ มาค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะนี่ค่ะ เข็มเบอร์2นะคะไหมเทียบเท่าเบอร์20นะคะทุกคน ไซส์นี้เราจะถักไซส์ M นะคะนี่ค่ะเพื่อนๆทำแบบนี้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็ มาแล้วก็จิกไว้อย่างนี้แล้วก็หมุน แล้วเพื่อนๆก็ทำอันนี้ก็ได้1แล้วนะคะ แล้วต่อไปเพื่อนๆทำ7โซ่7นะคะ1 2 3 4 5 6 7นะคะแล้วเพื่อนๆพันหัวเข็ม2ครั้งนะคะแล้วเพื่อนๆจิ้มไปตรง นี้ค่ะ ตรงที่เราทำโซ่1ไว้นะคะ แล้วก็ดึงขึ้นไปทีละ2นะคะทุกคน ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วต่อไปนะคะเพื่อนๆทำโซ่7 1 2 3 4 5 6 7ก็จะได้แบบนี้แล้วเพื่อนๆเอานิ้วเพื่อนๆจิ้มไว้ตรงนี้นะคะตรงโซ่7นี้นะคะแล้วเพื่อนๆทำอีก7 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้งแล้วเพื่อนๆก็จิ้มไปตรงโซ่7ที่เราทำไว้นะคะ แล้วก็รวบขึ้นทีละ2นะคะอย่างนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะอันนี้เขาเรียก1ห่วง2ห่วงนะคะแล้วต่อไปก็โซ่7 5 6 7นะคะ แล้วก็นิ้วจิ้มไว้แล้วก็ทำโซ่7 3 4 5 6 7พันหัวเข็ม2ครั้งแล้วเพื่อนๆก็จิ้มไปตรงที่เราเอาเล็บเราจิ้มไว้นะคะก็จะได้แบบนี้ นี่ค่ะ ก็ได้3ห่วงแล้วนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปทั้งหมด28ห่วงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน จนถึงจุดเริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆนะคะ สมมุตินะคะ สมมุติว่าแอดมินทำได้ทั้งหมด28ห่วงแล้วนะคะ ต่อไปเราจะเชื่อมนะคะ อันนี้สมมุติว่าได้28แล้วนะคะ แล้วเราจะเชื่อมตรงนี้นะคะ เราก็ทำครึ่งหนึ่งของ7ก็คือ1 2 3ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆพันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ แล้วเพื่อนๆนี่ค่ะ มาจิ้มตรงที่เราทำโซ่1ไว้ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะ ตรงนี้ค่ะ อย่างนี้นะ อย่างนี้ อันนี้สมมุติเราได้28ห่วงแล้วนะคะ ทุกคน อย่างนี้ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วต่อไปนะคะ เพื่อนๆทำ F 5 ครั้งในช่องนี้ 1เดี๋ยวก่อนนะคะ เพื่อนๆอย่าให้พลิกนะคะ ทุกคน สงสัยแอดมินทำพลิกเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่นะคะ โซ่3นะคะ สมมติเราได้28ห่วงแล้วเราก็รูดมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้ง แอดมินรวบรัดนะคะ เพราะว่าแอดมินลืมถัก เริ่มต้นให้เมื่อ อันนี้นะคะ อันนี้นะคะ นี่ค่ะ นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปอย่าให้เกลียวนะคะ อย่าให้เป็นเกลียวนะคะ ทุกคน ต้องให้แบบว่าให้มันเป็นเส้นแบบนี้ขนานกันแบบนี้นะคะ แล้วต่อไปนะคะ เพื่อนๆทำ F 5 ครั้ง 1 แล้วก็เก็บไหมไปพร้อมเลยนะคะ 2 3 4 5 แล้วตรงนี้เราทำโซ่3นะคะ นี่ค่ะ แล้วต่อไปก็ทำ F ตรงนี้5ครั้ง 1 2 3 4 5 ตรงนี้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวมันก็รูดมาเองนะคะ เดี๋ยวมันก็มาอยู่ตรงกลางเองนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ พอเพื่อนๆได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆก็นับนะคะ 1 2 3 แล้วเพื่อนๆทำ X หลักที่4ตรงนี้เลยนะคะ อย่างนี้ค่ะ มันก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ทำ F 5 ครั้ง 1 2 3 4 5 แล้วก็โซ่3นะคะ ทำแบบนี้ไปจนครบทั้งหมด28ห่วงนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ 3 4 5แล้วก็นับขึ้นไป1 2 3แล้วก็ x หลักที่4ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะทำไปจนครบเลยนะคะอย่างนี้เลยนะแบบนี้นะคะ แล้วตอนนี้นะคะแอดมินก็ นี่ค่ะ ถักมาจนถึงจุดเริ่มต้นก็แบบนี้เลยอย่างนี้เลยนะคะ นี่ ต่อไปเราจะเริ่มแถวที่3กันนะคะ นี่ค่ะแถวที่3นะคะแอดมินก็ทำพอทำ C ตรงมุมจุดเริ่มต้นแล้วนะคะต่อไปเพื่อนๆก็ทำ C อีก1 2 3 4 5แล้วก็ตรงนี้หลักที่6ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ พอเพื่อนๆได้แบบนี้เสร็จแล้วนะเดี๋ยวใหม่ นะคะพอได้อย่างนี้แล้วนะครบทุก5หลักแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะถักทำ C มาจนถึง ตรงนี้ค่ะทำไปอีก2อันนะคะให้มันมาอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จนะเพื่อนๆทำโซ่3เป็นหลักแรกนะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้ง แล้วก็ทำ F นะคะ2ครั้งแล้วก็รวมกับที่เราขึ้นต้นโซ่ไว้ด้วยเป็น3นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะต่อไป เพื่อนๆทำโซ่2นะคะ นี่ค่ะทำ1 2อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวดู ก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง โซ่2ถูกแล้วค่ะโซ่2นะ พอเพื่อนๆได้โซ่2นะคะต่อไปเพื่อนๆก็ทำ F 3ครั้งในช่องนี้1 2 3แล้วตรงนี้ก็ต้องโซ่3นะคะโซ่ขั้น3นะคะ แล้วก็ทำ F 3ครั้ง1 2 3แล้วก็โซ่2ขั้น แล้วก็ทำ F แบบนี้ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงจุดเริ่มต้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูแถวที่4กันนะคะทุกคน นี่ค่ะก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บคอนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ห้ามบิดนะคะห้ามเป็นเกลียวนะคะทุกคน สำหรับเสื้อตัวนี้นะคะไซส์ S ไซส์ M ใส่ได้นะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆนะคะ ไซส์38แอดมินพูดผิดหมายถึงไซส์นี้นะคะไซส์38ใส่ได้นะคะ36ใส่ได้นะคะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหน ที่ว่า ใส่ไซส์40นะคะเพื่อนๆเพิ่มทีละ2นะคะหมายถึงเพิ่มแบบนี้ค่ะทีละ2นะคะ นี่ค่ะเพิ่มแบบนี้ทีละ2นะทีละคู่นะคะทุกคนให้มันเป็นเลขคู่นะคะห้ามเป็นเลขคี่นะคะ ถ้าเป็นเลขคี่แล้วเวลาเราแบ่งมันจะไม่เสมอกันเราจะไม่ได้นะคะ ยังไงทำไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูแถวต่อไปกันนะคะ เพื่อนๆคะเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตแก้ไขนิดนึงนะคะ เมื่อกี้แอดมินบอกผิดนะคะเดี๋ยวก่อนนะนี่ค่ะอันนี้เราถึงจุดเริ่มต้นใช่ไหมคะแล้วก็เราก็ทำ 2F แล้วก็โซ่ขั้น2นะคะแล้วตรงนี้เมื่อกี้แอดมินบอกว่า ใช้โซ่3ใช่ไหมคะเปลี่ยนเป็นใส่โซ่5นะคะ นี่ค่ะเปลี่ยนเป็นถักโซ่5นะคะสับวางกันค่ะอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวนะเพราะว่าตรงโซ่5นี้เราจะทำ ลูกสับปะรดนะคะ อย่างนี้ค่ะแล้วก็โซ่2แบบนี้แล้วตรงนี้นะคะคือเดี๋ยวนะคะ1 2 2แล้วก็3แล้วก็โซ่3นะคะตรงนี้นี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะโซ่5ขั้นกลางตรงนี้จะเป็นโซ่3นะคะนี่1 2 3แล้วต่อไปโซ่2อย่างนี้นะคะแล้วตรงนี้นะคะเราก็ทำ 3F เหมือนเดิมนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะเมื่อกี้นะคะแอดมินเร็วไปหน่อยนะคะแล้วก็ไม่ได้ไปตัดต่อนะคะคือเอาแบบเร็วแบบ อย่างนี้ไปเลยนะคะ นี่ค่ะก็คือตรงนี้5ตรงนี้3แล้วตรงนี้ก็ต้องเป็น5นะคะ อย่างนี้ค่ะโซ่5แล้วก็ทำ F3 1 2 3แล้วก็โซ่ขั้น2อย่างนี้ค่ะตรงไหนที่มันเป็นโซ่5เราจะทำกอผักกาดนะคะนี่ค่ะแอดมินไปเอา pattern มาแล้วนะคะนี่ค่ะ ตรงนี้ปกติมันจะใช้โซ่2นะคะแต่แอดมินใช้3นะคะไม่เป็นไรนะคะ2ก็ได้3ก็ได้นะคะแต่ตรงนี้สำคัญ ต้องเป็น5นะคะแล้วตรงนี้ โซ่ขั้นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันแถวต่อไปกันนะคะ มาค่ะมาต่อกันนะคะนี่ค่ะตรงนี้จุดเริ่มต้นของเราใช่ไหมคะต่อไปนะคะเราก็ทำโซ่2เหมือนเดิมอย่างนี้นะคะแล้วตรงนี้เราก็ทำ 3F นะคะ1 2แล้วก็3แล้วต่อไปเพื่อนๆทำโซ่1อย่างนี้นะคะแล้วเพื่อนๆพันหัวเข็มนะคะ ทำ T นะคะ ทำนี้ค่ะแล้วก็ดึงรวบหมดอันนี้เขาเรียก T นะคะทุกคนแล้วต่อไปขึ้นต้นโซ่3ไว้อย่างนี้นะคะแล้วก็ทำ F เพิ่มอีก2ครั้ง1 2ต่อไปนะคะเราจะทำกอผักกาดเยอะๆในช่องนี้นะคะเราจะทำทั้งหมด10นะคะ10หลักนะคะทำ F 10หลักนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะทุกคน เราจะทำทั้งหมด10ครั้งก่อนจะทำเราต้องทำโซ่2ก่อน1 2อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปเราทำ F 10ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อความมั่นใจนะคะเพราะว่าถ้าเราถักไปแล้วนะคะ มันจะผิดจะขาดจะเกินนะคะเพราะว่าแอดมินเป็นบ่อย2 4 6 8 10อย่างนี้นะคะแล้วต่อไปก็โซ่2ขั้นนะคะ แล้วตรงนี้เราก็ทำ F 3ครั้ง1 2 3แล้วต่อไปก็โซ่3แล้วต่อไปก็ทำ 3F เหมือนเดิมในช่องนี้อย่างนี้ค่ะ แล้วก็โซ่ขั้น2ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะอันนี้คือ1สับปะรด1ลูกนะคะทุกคนอันนี้1ลูกนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแถวที่ อะไรเดี๋ยว <laughs> 1 2 3 4แถวที่4กันนะคะ1 2 3 4อ๋อแถวที่4ต่อไปเดี๋ยวเรามาเริ่มแถวที่5กันนะคะทุกคนนะ อันนี้เราแล้วอันนี้แถวที่4เดี๋ยวต่อไปแถวที่5นะคะ นี่ค่ะทำไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปนะคะเราจะขึ้นแถวที่5กันนะคะทุกคนนี่ แล้วเราก็จะทำ F อย่างนี้นะคะแล้วก็โซ่2อย่างนี้นะคะทำให้ครบทุกหลักเลยนะคะโดยการ ขั้นตรงนี้ด้วยโซ่2นะคะ แอดมินก็ถักมาถึงตรงนี้แล้วนะ ตรงจุดเริ่มต้นนะคะก็จะได้เป็นแบบนี้ แล้วตรงนี้เราก็ทำโซ่ทำ F 3ครั้ง2 3อย่างนี้ไง แล้วต่อไปโซ่1นะคะแล้วเพื่อนก็ทำ อย่างนี้ค่ะทำ T ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะแล้วทุกครั้งนะคะจะต้องโซ่3แล้วก็ทำ F 2ครั้งเป็นหลักแรกแบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จนะต่อไป เราก็จะทำโซ่2แบบนี้แล้วก็ทำ F ตรงนี้ แล้วเพื่อนๆทำโซ่ขั้น2ทุกครั้งเลยนะคะทุกหลักเลยนะคะ อย่างนี้ค่ะทำให้ครบทุกหลักเลย อย่างนี้ค่ะ1 2อย่างนี้เลยนะคะ1 2 1 2 1 2อย่างนี้เลยนะคะ1 2แล้วก็โซ่1 2ขั้นอย่างนี้แล้วตรงนี้ก็เป็น F 3ครั้ง แล้วก็โซ่ขั้น3แล้วก็ F 3ครั้ง ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะนี่จนถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูแถวที่6กันนะคะ